กลับมาจากลอนดอนสามเดือนปุ๊บความสัมพันธ์กับเอสเตอร์เป็นไงบ้างคะขออนุญาต
ไม่ถามเรื่องงงเรื่องงานก่อนเลยเหรอครับหรือว่าไง
เข้าเรื่องเลยค่ะ
พี่ว่ารู้พี่ว่าเคนรู้อยู่แล้วว่าพี่จะถามอะไร
อ๋อโอเคแต่ผมขอโปรโมทอะไรนิดนึงได้ไหมครับ
อ่าอ่า
ได้เอาไปก่อนเลย
เอ่อคือกับคือปีหน้าเนี่ยผมกำลังจะเริ่มทำ ทำสวนทุเรียนของผมอยู่นะครับ ใช่ที่หาดใหญ่ครับก็จะ
ที่
ไปไงมาไงถึงได้ทำ
อืม
คือคือเราชอบอยู่แล้วแล้วเรามีมีที่ที่นู่นอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับเราก็ทำกับ partner เราเราจะปีหน้าเราก็จะเปิดตัวสองร้อยไร่ที่เป็นสวนทุเรียนแล้วก็จะเริ่มเริ่มเริ่มทำโปรโมทแบรนด์แล้วแล้วก็จะพาเที่ยว
อันนี้เคนไปซื้อที่ดินมาตอนไหนอะไรเพราะเคนไม่ได้คนที่นั่นเลยอะไรอย่างเงี้ย
ซุ่มครับซุ่ม
อ๋อคือซุ่มคือซื้อไว้ตั้งนานแล้ว
ซุ่ม ครับ
แล้วหูสองร้อยไร่เลยเหรอ
สองร้อยไร่ครับ
อันนี้มูลค่ายังไงครับ
ก็เอ่อ ก็มูลค่าก็ก็ประมาณหนึ่งครับ
อย่างนี้อย่างนี้ก็คือ
เสียเคนแล้วเหรอ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปีหน้าเราก็จะเริ่มเปิดเพจแล้วเราก็จะพาทัวร์แล้วแล้วอีกสองปีเนี่ยเราตั้งเป้าหมายว่าเราจะเริ่มเริ่มเริ่มจำหน่ายแล้ว
ความคืบหน้าเป็นยังไงบ้างครับสำหรับที่มันเริ่มปลูกหรือกี่เปอร์เซ็นต์แล้วอะไรสำหรับการ
เรามีหลายแปลงครับมีทั้งแปลงที่กำลังจะเริ่มปลูกใหม่แล้วก็แปลงที่แบบมีสองสามปีแล้วแล้วก็เป็นแปลงต้นใหญ่อะไรเงี้ย
อืม อืม
เดี๋ยวเราจะเริ่มเดี๋ยวปีหน้าเราจะเริ่มพาทัวร์แล้ว
อ๋อก็คือเปิดตัวอย่างเป็นทางการเลย
ครับผม ใช่ใช
ลงล่งทุนเท่าไหร่คะเท่าเท่าที่กระซิบบอกได้
เออ
หลายหลายสิบล้านหรือร้อยล้านไหมครับ
ก็ก็
เจ็ดหลัก
ก็เยอะอยู่ครับ
เยอะอยู่เท่าไหร่ครับ
ประมาณกี่หลักเอ่ย หลัก
แปดหลัก
เยอะครับ
อันนี้บอกว่าที่ลงทุนกับ partner อันนี้คือเพื่อนสนิทหรือยังไงครับ
เออเป็นลุงครับเป็นลุงลุงครับลุงลุงพี่พี่ใช่ครับแต่แต่ก็
อ๋อเป็นลงทุนอ๋อก็เป็นญาติเรา อืม
เรียกเสี่ยเคนได้เลยไหม
เออ เออเรียกอะไรก็ได้ครับเรียกเคนเฉยๆครับ
เออเพราะสองร้อยไร่มันเยอะมาก
เออ
ใช่ครับ
อ่า
ก็ก็เปิด
แต่ว่า ก็เลยกลับมาชดใช้ในการทำงาน
เออ
ใช่ก็ที่เห็นผมไปแบบถ้าเห็นผมอยู่หาดใหญ่บ่อยๆหรือว่าถ่ายรูปอะไรเงี้ยอันนั้นคือผมก็ไปดูแลสวน
ก็เราจะย้ายไปอยู่ที่นั่นเลยไหม
ครับ ไม่ตอนนี้ก็คือก็คือแบ่งครึ่งครับทำงานที่นี่เสร็จแล้วเราก็ก็บินไปที่นู่นอะไรเงี้ยทำงานเสร็จก็บินไปทำงานเสร็จก็บินไป
เออ ก็เลยไม่มีเวลาให้กับเรื่องหัวใจเลย
ครับ
เออ
ครับโยงเข้ามาครับ
อ่ะขออนุญาตเข้าเรื่องสามเดือนยังไงครับ
สามเดือนอ่ะ
ก็สามเดือนที่ไปจริงๆถ้า ถ้าเอาเป็นเรื่องที่สิ่งที่เราอยากได้จากที่นู่นเราก็ได้มา
ก็คือเขา
โอเคครับเพราะว่า เราไปเพื่อเพื่อใช่ไปเรียนแล้วเราก็รู้สึกว่าต่อไปเนี่ยธุรกิจที่เราทำมันต้องสื่อสารมันต้อง
ไปเรียน
take care ลูกค้ามันต้อง คุยกับลูกค้าเพราะว่าเราเราอยากจะส่งออกอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ก็คือตั้งใจไปเรียนแบบเกี่ยวกับเพื่อจะทำธุรกิจตัวนี้โดยส่งออก
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคส่วนส่วนเรื่องความสัมพันธ์เป็นไงบ้างพี่เคนตอนนี้
ก็ก็เหมือนต้องก็ตอนนี้ก็ต้องไปจีบน้องใหม่อีกรอบนึงแล้ว
ว้า
อ๋อแสดงว่าเราก็คือ
ยังไงอ่ะ set zero เหรอคะ
ก็คือเดินหน้าง้อเหรอครับ
ก็ set zero นิดนึงครับก็เดินหน้าอย่าเรียกว่างอนเรียกว่าจีบใหม่ดีกว่า
อ๋อ
คุยกันยังไงคะ
อันนี้คือเออ
<laughs> อะไรนะ
คือก่อนหน้านี้ที่สัมภาษณ์เอสเธอร์บอกว่าคือก่อนหน้านี้มันไม่
ครับ
move on นะหมายถึงว่ามันไม่ไม่พัฒนาไปข้างหน้า
อ่าใช่ใช่ ก็เอ่อจริงๆจริงๆเป้าหมายของเราของผมเนี่ยผมอะเป้าหมายชัดเจนอยู่แล้วครับแต่แค่การกระทำผมมันอาจจะแบบไม่ได้ชัดเจนเหมือนที่สิ่งที่เราคิดอยู่ข้างในอะไรเงี้ยแต่พอเราไปที่นู่นแล้วเราก็กลับมาแล้วเราก็
อืม
รู้สึกว่าเราก็ตกตะกอนกับกับความคิดของเรา ได้ว่าแบบเออจริงๆแล้ว เออสิ่งสำคัญมันมันคือมันคือสิ่งที่เราต้องต้องต้องทำอะเราต้องแสดงออกเราต้องแบบว่า
อืม
อันนี้ใหม่
ก็คือว่าที่ผ่านมาไม่ค่อยแสดงออก
ไม่ค่อยแสดงออกครับ
ก็คือเหตุผลหลักๆของที่ผ่านมาที่มีปัญหากันก็คือความไม่ชัดเจนของเรา ถูกไหมครับ
คือเราชัดเจนครับแต่แค่เราอาจจะ
ดูแลน้องเขาน้อยมา
ดูแลอืมเราอาจจะ
อืม
take care น้องเขาได้ไม่ตอนใช่
ขาดความใส่ใจมากเกินไป
อืมแต่เรียกว่ามันมันมันใช้คำว่าไม่ได้เลิกเนาะหลายคน
ใช่
เออให้ใช้คำว่า
เอ่อ
เออ
ก็เลิกไหมก็ ก็ อาจจะยังนะครับไม่รู้เหมือนกันก็เหมือนแบบ
ยัง เออ
คือใช้คำว่า
ก็ต้องต้องจีบใหม่อ่ะ
ห่างได้ไหม
ต้องจีบใหม่โอเค
เอออาจจะห่างๆกันนิดนึงอะไรเงี้ย
แล้ววันนี้ได้มีโอกาส
วันนี้ก็ก็คุยกันครับวันนี้คุยกันจริงๆก็
คุยกันมั่งไหม ก็ยังคุยกันอยู่
ก็มาด้วยกันครับ
อ่า
แต่ว่าน้องยังใจแข็งอยู่เหรอครับ
ใช่ครับก็ฝากจีบ
เอ
เออ
ด้วยครับ
อคิดคิดว่าต้องใช้ลูกไม้อะไรถึงจะเริ่มจีบเขาใหม่ได้ตอนเนี้ย
เออ ให้พวกพี่ช่วยกันไหม
เออช่วยได้ไหม
เออ
เออ
อ่ะ
ได้เลย
ถ้าเกิดพี่ช่วยก็ต้องหาแฟนให้พี่นะเรา
อ่
ได้
เออ
ได้
า
อ่ะเดี๋ยวเอามาเอามาสัมภาษณ์คู่กันเลย
แลกกัน ไม่เอาอะเขินนะ
เออ
คือไอ้ที่เคนบอกว่าต้องเขาเรียกว่าอะไรนะต้องเริ่มต้นใหม่แสดงว่าตรงนี้มันคือที่ผ่านมามันคือเรารู้สึกว่าอะไรมันพลาดไปเราถึงโอ๊ยต้องเริ่มใหม่
เอ่ออาจจะพลาดไปโดยที่เอ่อ คือเราคบกันนานนะครับเราก็รู้คือเราอะ
เออ
เรารู้สึกว่า เออเราเราเราก็อยู่ด้วยกันก็โอเคแล้วอะไรเงี้ยแต่จริงๆเราอาจจะขาดเราขาดความใส่ใจเราขาด
อืม
อืม
ขาดความ take care ขาดเวลาอะไรเงี้ย
อืม
ใช่ครับ
แล้วตัวเคนต้องปรับตัวอะไรยังไงบ้างครับเพื่อ
อืม
ก็
เดินหน้าให้น้องแบบกลับมาเป็น
เออใจอ่อน
new เคน
ใช่ครับ
เออ
เออ
เอ่อก็ก็จริงๆปรับตัวไหมก็อาจจะต้องปรับตัวครับเอ่อเราก็ควรที่จะแบบใส่ใจเขาแล้วก็ take care เขาให้มันแบบให้มันเหมือนตอนที่เราจีบเขาตอนแรกอะไรเงี้ย
แล้วหนูยื่นแล้วหนูยื่นข้อเสนอไปกับตัวน้องยังเพราะเห็นบอกว่ายังมีการคุยกันอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็ก็ก็ขอจีบไปแล้วนะครับ
เออแล้วน้องแล้วน้อง
เออ
feedback ว่าไงบ้าง
<laughs> แล้วก็โอเคนะครับก็ลองจีบใหม่ดูอะไรเงี้ย
เออโอเค
แต่มาจีบตอนนี้คู่แข่งไม่เยอะลูก
เออ
อืม
อุ๊ย
เขามีคู่แข่งไหม
เอ่อ
เจ็ดปี
ไม่น่ามีนะ
เอ
เออ
เออมั่นใจยังไงคุยกับเอสแบบมีคนมาจีบเอสตอนเนี้ย
อ
ไม่น่ามีนะ
เออ ไว้จริงเปล่ามั่นใจเนาะว่าไม่มี
เออ หาคนช่วยเปล่า
ไม่แล้วมันจะมั่นใจไหมว่าแบบเขาจะรับรักเราไหม
เออ
ก็ค่อนข้างมั่นใจนะครับ
เอาเหรอแต่ไม่ได้ทำใจไว้ใช่ปะ
เออ
ไม่ไม่ก็ก็มั่นใจแหละมั่นใจผมว่า
แสดงว่าเขายัง
เออ
มั่นใจว่า
เป็นผู้หญิงในอนาคตของเรา
ใช่ครับใช่
อืม
อืม
สรุปก็คือไม่ไม่เลิกตอนนี้
ไม่อยากครับ <laughs> ไม่อยากไม่อยาก
ไม่เลิกไม่อยาก
เคนแล้วว่าให้น้องช่วยเปล่าเพราะว่าเราสนิทกับน้องชายเอเธอร์แบบทำดีตรงดีเจ
จริงๆทุกคนก็เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ
มีมีกาวใจหรืออะไรอย่างงี้ไหม
ก็จริงๆผมรู้สึกว่าทุกคนรอบข้างเขาก็เขาก็เป็นกำลังใจให้
ให้กำลังใจ อ่า
แล้วก็แล้วก็รู้สึกว่า เอ่อ
ลองเข้ามาเลยไหม
ก็ก็ก็โอเคก็ลองดูครับ
เออตอนน้องกำลังจะมาสัมภาษณ์อะ
จริงเหรอ
จะมาคุยด้วยกันไหมครับ
ก็เดี๋ยวลอง
ฝากบอกอะไรไหมคะเผื่อเดี๋ยวเป็นสื่อให้จ้า
<laughs>
เออหรือว่าจะ insert คู่กันไหมหรือจะง้อตรงนี้ไหมเออ
เออไหนๆก็
เขินเขิน
ไม่ไม่เอาดีกว่าให้ให้น้องเขา
ไหนๆก็อยากจีบเขาใหม่
เอาเอาเอาจริงห่างกันกี่เดือนอ่ะที่ไม่ได้คุยกันมุ้งมิ้งเลยอ่ะ
สัมภาษณ์ เอ่อจริงๆคุยกันตลอดครับ
ไม่
แต่มันแบบหวานๆอ่ะ
หวานหวานนะเราก็พยายามหวานอะไรเขาตลอดนะครับหลัง
แล้วตอนเนี้ยเขาบอกว่าเรื่องเราไม่มีความใส่ใจเรื่องเวลงเวลามันก็เกี่ยวข้องด้วยอะเคนตอนนี้เราก็คือทุ่มเวลาให้กับน้องเพื่อจะเดินหน้าง้อเต็มที่เลยไหมครับ
ๆใช่ครับ
สำหรับในตัวเคน
ก็ใช่ครับ
อืมคุณพ่อคุณแม่ช่วยกันไหม
ช่วยหมดทุกคนครับ
เรามีความเครียดไหมเคนก่อนหน้านี้แบบ
<laughs> ก่อนหน้านี้เครียดไหมก็เครียดนะก็แบบช่วงที่อยู่อังกฤษก็ก็รู้สึกว่า ก็รู้สึกเครียดเหมือนกันครับ
อืม
ก็รู้สึกว่ามัน เออเออเครียดอะเครียดอะเออ
เออแต่ก็ยังรักเขาเหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่ครับเหมือนเดิม
กี่ปีแล้วนะพวกเรา
เจ็ดปีครับจะเข้าปีที่แปด
อาถรรพ์เหมือนกันนะแต่ไม่ได้มีความเชื่อ
เราฝ่ากันไหม
ต้องฝ่าครับ
เออ
ฝ่า
เราต้องฝ่ายได้ด้วยใช่ปะ
ต้อง ต้องฝ่าไปครับ
status ละเออ
เวลามีอักษรย่อออกมาว่าเป็นคู่เราคือหลายคนลุ้นมาที่คู่เราตลอดเลย
เออ คือก็เห็นนะครับแต่รู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะมันคือแบบ มันเออคือ
ลงไปตรง
คือมันไม่ได้แบบตรงประเด็นแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นอะไรเงี้ยอืมเราก็เลยรู้สึกว่า
อ๋อโอเค
เอ่อมีส่วนแต่ก็แบบ เขาก็ที่เขาโพสต์ไปมันก็ไม่ได้ถูกร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้รู้สึกว่าเราจะต้องไปอะไรเท่าไหร่เพราะเราก็ก็ต้องโฟกัสอยู่กับอยู่กับสิ่งที่เราแบบรู้อย่างนี้อยู่แล้ว
ค่ะอ่า